ครับสวัสดีครับ FC ครับ เราผู้ชมทาง YouTube ทุกคน มันนี้ก็ <coughs> ทางซื้อสินค้าครับ ซื้อสินค้าจากลาซาด้า เป็น เลื่อย ชัก ของ ยี่ห้อ Milwaukee แกะ ของ เคอรี่มาส่งครับ เหตุงานเป็นที่นี่แต่ว่าเคอรี่มาส่ง <laughs> โอเคนี่ครับ เบิ่งนำกันนะครับ อันนี้ก็ เอาไปเราเรื่องของมาเสียอย่าง
ยี่ห้อใดนี่
Milwaukee นะ ขอแก้ดีๆแก้ดีๆมันสิขาด ของมัน
ของขาดขึ้นบ่ได้บ่
ขึ้นบ่ได้ <laughs> แต่ว่ายี่ห้อมันดีอยู่ 2,000 กว่าบาท เอียงเนี่ย
แถมหยังแน่ ใบเลื่อย
คู่มือ ใบเลื่อย ใบเลื่อยตัดอย่างน้อยเนาะ
นี่ ตาสหรัฐอย่างดีมีแต่ตัวภาษาอังกฤษ
ใบเลื่อยตัด ใช่
ตัวป้ายว่ามีหยังก็มีแต่ภาษาอังกฤษเลยตัว ป้ายสหรัฐอย่างดี
เอา
เรียกไหมครับ
สินค้าบางทีเขาโรงงานเขาผลิตจากจีนก็มี
คืออะไรครับนี่
พลาสติกก็เป็นพลาสติกก็ยังบ่เป็นตาทน
พลาสติกดีดีตัวนี้ไหม
อันนี้ไหมครับ แบบใหม่เลื่อยเหล็กเลื่อยไม้นี่
เลื่อยเหล็กก็ได้เลื่อยไม้ก็ได้ เอาอันนั้นก็แถมมาใบเลื่อยมาใบเดียวสิ
แถมมาแต่ตัดเหล็ก
ตัดเหล็กคือตัดไม้
ตัดเหล็กตัวเขียวที่มันนะ
บ่ให้ตัดไม้มานำดิ เอา
เขาว่าจักใบใบ
อันนี้ตัวชาร์จ
ในโปรโมชั่นเขา
เขาบ่ว่าจั่งใด
สแกนที่นี่เงื่อนไขรับประกัน
อันนี้ก็แท่นชาร์จ อันนี้ยัง
แบตคือบ่ให้มาสองอัน
แบตสำรอง
โอ้ แบตแพงอยู่เด้ ราคาเป็นบาท มันหลายพันอยู่เด้
แต่เก่าเขาให้ของแท้อันหนึ่งของปลอมอันหนึ่งนะ
<laughs> สั่นติ
อีหลีแล้ว เพราะว่าอันหนึ่งมันบ่ทนแล้ว มันใส่บ่ได้ไปเลยแหม อีกอันหนึ่งแหม
เออ ของแท้นี่ของปลอมมันนึงว่าเด้
หน่อยขึ้นหน่อยกันไปเลยนะ
ต้องสั่งซื้อไหม
มันใส่ใบซุ่มใบยาวๆน้ำตลาดเท่าใดบ่
บ่ละเนาะ มันก็มีใบของมัน
มันจะเป็นใบใหญ่เพราะว่ามันจะเข้าช่วงตำดึง มันจะดึงลงแล้วก็ ชักขึ้นคืนพร้อม
ตัวนี้มันต้องซอยใหม่ไปดูมันสิบ่
ร้าน ค้าวัสดุเขามีอยู่ร้านใหญ่
เอาชาร์จแบตก่อนเนาะ ชาร์จแบตแล้วสิเอา แบตไม่มีบ่9,000 กว่าบาท 9,200
เนี่ยครับ
เอามันคือหม้องมีหม้องเสียบสองหม้องอีกอันนี้เสียบหยัง คือบ่มีแนวเสียบอีกอันหนึ่ง
ติดข้างไปเลยดอง
นี่ บ่ถือจั่งใด มันก็สิมีแต่หม้องนี้ตั่วเสียบเข้าแหม นี่แหมบามันก็รัดอยู่นี่แหม
ทางนี้ทาง ทางนี้ลงมานี่ ไหมตัวเสียบมันไหมตัวอะไรมันไหมเออนั่นละพอ เออไฟเห็นบ่นี่เออ
แล้ว
มันก็อยู่ไปส่ำนี้
อยู่เอออยู่แล้ว
ไฟดับแล้ว
บ่มันต้องมีล็อกมันนะ
นี่
ส่ำนี้ติ
แน่นไปหั่น
บ่บ่แน่น
เห็นว่าไม่มีไฟสำรองบอกอยู่นี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่ นี่เอา
ตัวนี้ก็บ่แม่นเสียบนี่เด้นี่มันเป็นสามตามันเป็นสามตานี่
เสียบอิหยัง
นะเป็นสามทาง
เกิดไฟบ่
บ่
แม่นนี่นี่ตัวนี้นี่
เอาเสียบเข้าแล้วเฮ็ดอิหยังวัดไฟติ อ่านเบิ่งคู่มือตั่วบ่รู้
แม่มันคู่มือลองมันคู่มือ M18 มันมี M12 M12 มันก็5,000 กว่าบาทนึง แต่ว่ากันมันขายแต่ตัวขายเฉพาะตัวนี้มัน อันนี้แบบปลั๊กแปลงไฟตัวนี้
เปลี่ยนไฟแล้วนี่มันสิมองหัวเสียบ
ผิด
พี่ที่เอามาเสียบพี่เอามาเสียบพี่
ผิดวิธีคันบ่ขาดคันบ่ใบเลื่อยบ่สอด อ๋อใบเลื่อยให้มาอันน้อยปานนี้มันสิตัดหยังได้ล่ะ ให้มาสั้นปานนี้
ตั้งซื้อใหม่ตัว
ยาวหลายก็คักติ
นี่ตัวนี้มันจะคล้ายๆก้นตัวเมียเสียบอยู่ขาย
อืม ก็ส่ำจิ๊กซอว์อันใหญ่
มันใส่ได้เด้คันมันมีอันนั้นมันก็ใส่ได้เลยเด้ดิ มันมีอันแบตเดียว
เอาดับแล้วแสดงว่าบ่แน่น
เอา
แหมมันบ่แน่นแหม สุก
เออนั่น
ลงนี่ก็อยู่นั่นก็ว่าสิสุกอยู่มันใหม่เนาะก็เลยบ่กล้าสุกแรง
เออ นี่ก็หมุนหมุนแล้วเสียบลงแบบบ่ปล่อย มันตัดเด็กบ่ได้ดง
ตัดเหล็ก
เดี๋ยวทางไหน มันเลียไปทางไหน เออทางนั้นล่ะเออถึงแล้วหมุนหมุนเราก็เสียบลงเราก็ปล่อยแค่นั้นล่ะลูกว่ารู้ละ
เอ้าตัวนี้แม่นตัวตั้งเวลาบ่นี่เด้รูปรายการ นี่ ตั้งเวลา ตัดนี่ แม่นบ่ครับ
จักแล้วมันมีสมีไหม มีบ่ดอกบ่มีกันบ่
ไม่มี
พับกล้องไว้ดูใส่ดู อันนี้ก็เป็นตัวต่อ สายนั่นนี่ไหมแต่มันไฟบ้านเฮาเป็นจังซี่มันก็เอาใส่นี่ปลั๊กนี่แหม แค่นั้นไหม อันนี้ไว้ใส่ถุงไว้เอา ใส่ถุงไว้แล้วก็เอาประกอบใส่กล่องไว้ก็ อันนี้เอาไปประกอบใส่กล่อง กล่องปิดไว้แล้วเอาไปใส่กล่องไว้ มันไปไอ้แกะไปใส่ซ้ำเนี่ย เอาไปว่า
ดีตัวบ่มีแต่เครื่องบ่มีแบต
เอาอย่างเก็บไว้ อันนี้ก็สั่งกันมันก็มีพร้อมเครื่องพร้อมแบตสั่งกันที่มันเป็นพร้อมเครื่องพร้อมแบตได้นี่ไหม เอา300 รอบต่อ 3,000 รอบต่อ นาที แฮกเซล ก็ว่า Make in China สงสัยอันโรงงานอยู่
บอดี้ผลิตอยู่ไชน่าเนาะ
อันนี้มันเป็นตัดเหล็กกันบ่ลุง
ตัดเหล็ก
ตัดไปมันต้องยาวกว่านี้เห็นบ่
ตัดไม้ มันก็เขียวมันแค่เขียวมันห่างของห่างกว่านี้ มันตัดไม้จะมี จบไป
เดี๋ยวชาร์จแบตแล้วต้องอ่านต่อ เอาหอยไว้